โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ ตื่นเช้าทำกับข้าวอีกแล้วค่ะทุกคนข้าวยามเช้าน่ากินไหมคะที่น้องแพทจะพาไปทำกับข้าวนะคะ
กับ ก่อน
อย่างแรกเลยเราต้องหุงข้าวก่อน ที่หุงวันนี้จะเป็นข้าวนาจ้ากวาดใส่ลงหม้อหุงข้าวแบบนี้เลยค่ะ
ข้าว กว่า
ช่วงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ฝนตกทุกวันแต่ไฟไม่ดับถ้าไฟดับนี่คือแย่เลยนะคะ
แต่
หุงข้าวยังหุงแบบดั้งเดิมได้ถ้าสัญญาณโทรศัพท์หายนี่ลำบากเลยค่ะแล้วว่าดีตอนนี้ก็เริ่มสว่างแล้วนะคะ
แต่ ว่า
น้องแพทต้องรีบหุงข้าวทำกับข้าวแล้วข้าวที่น้องแพทจะพาทำวันนี้นะคะ
กับ
ก็คือแกงผักกาดดอยผักอีหลึงด้วยนะคะบอกว่าผักอีหลึงนี่เอาไปใส่ยำแตงอร่อยมากเลยค่ะไปใส่แกงก็ได้นะคะเอาไปใส่น้ำพริกดำก็อร่อยกลิ่นหอมเข้ากันมากๆเลยค่ะข้าววันนี้ไม่ได้แกงแค่ผักกาดอย่างเดียวนะคะ
มี จะ จะ หรือ เพราะ กับ
มียอดฟักทองด้วยอ่อนๆกำลังดีเลยค่ะผักกาดยอดฟักทองแบบนี้นะคะ
ยอด เห็น
ถ้าเป็นคุณแม่น้องแพทคือทำข้าวเบอร์แล้วใส่หมูหรือซี่โครงก็ได้อร่อยหมดแต่มีใครอยากให้น้องแพททำเมนูข้าวเบอร์ให้ดูไหมนะพี่ๆคนไหนอยากให้น้องแพททำให้ดูนะคะ
แกง ว่า ถ้า
พิมพ์ว่าอยากดูมาเลยจ้ามีคนอยากเห็นอยากดูเยอะๆนะคะ
ถ้า
คลิปหน้าเจอกันเลยคลิปนี้ขอพาแกงผักกาดก่อนนะคะเช้ากับบรรยากาศดีๆ
แต่ ยำ
แบบนี้อยู่ใกล้ไฟอุ่นๆอบอุ่นยิ่งกว่าเมื่อฟีฟ่ามาก่อน
แต่ น่า
รักที่สุดเลยนะคะเวลาใส่ผักแล้วนะคะ
ถึงเวลา
ตอนใส่ผักดูเหมือนจะเยอะนะพอคนไปคนมาเท่านั้นแหละนิดเดียวกินไหมคะทุกคนข้าวยังไม่ทันสุกนะคะ
แต่ เหลือ น่า กับ
ฟีฟ่ามานั่งให้กำลังใจอีกแล้วไปแป๊บเดียวกับข้าวก็สุกพอดีลงเลยแล้วกันนะคะคนข้างๆรอไม่ไหวล้อเล่นนะคะ
ผ่าน ยก เดี๋ยว อา
วันนี้ก็มีปลาย่างด้วยนะไม่ได้เอามาตามน้ำพริกนะคะ
แต่
สิ่งที่จะเอามาตามน้ำพริกก็คือปูนา
ตัว
น้อยๆมันๆกำลังดีเลยนะคะคั่วตามน้ำพริกอร่อยมากใส่กระเทียมหอมแดงพริกสดเรียบร้อยคั่วเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ไม่ขอรอช้าใส่ครกไปตามกันเลยค่ะปูนาถ้าใช้ครกไม้จะไม่ละเอียดนะคะ
พร้อม พอ เท ปู
น้องแพทก็เลยใช้ครกหินตามโขลกๆสลับกันไปจ้าน้ำพริกปูแบบนี้นะคะทำเอาน้องแพทคิดถึงหน่อไม้คู่กันบอกเลยว่าเข้ากันอร่อยมากๆเลยค่ะที่ใส่ลงไปต้องเป็นน้ำอุ่นนะผักอีหลึงตึกเลอะลาลงไปเลอีกนิดหน่อยก็น่ากินแล้วจ้าเมนูยามเช้าก็ประมาณนี้เลยนะคะ
ตาม ตาม กิน น้ำ ใส่ คน เมนู
นี่แกงผักกาดก็น่ากินทำกับข้าวเสร็จบรรยากาศข้างนอกก็สว่างพอดีเลยค่ะจ้ามีใครสนใจมาทานข้าวด้วยกันไหมคะ
มา